คำว่าโลภะท่านทั้งหลาย บาลีแปลว่าความอยากได้ ความทะยานอยากในอารมณ์ที่น่าปรารถนา เนี่ยท่านเรียกว่าโลภะ ความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าจัดเป็นหนึ่งในอกุศลมูลสามก็คือโลภะโทสะโมหะ แล้วก็เป็นรากเหง้าของความชั่วและความทุกข์ทั้งปวง พวกเราทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรม มาตั้งหน้าตั้งตาทำคุณงามความดีทั้งหลาย จุดมุ่งหมายที่แท้จริงที่สุดก็คือการพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง การพ้นจากความชั่วทั้งปวง แต่ว่าสิ่งที่ทำอย่างนั้นได้เราต้องรู้จักรากเหง้าของความทุกข์และความชั่วทั้งปวง รากเหง้าของความทุกข์และความชั่วทั้งปวงก็คือสามประการนี่แหละ โลภะโทสะโมหะ อันนี้ข้อที่หนึ่ง รากเหง้าของความชั่วและความทุกข์ของทั้งปวง คือความโลภนี้เมื่อเกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดแล้ว ก็จะผลักดันให้ผู้นั้นกระทำการต่างๆ เพื่อสนองแก่ความอยากของตน โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องศีลธรรม หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้อื่น โลโภธัมมานังปริปันโถ ธัมมานังก็คือธรรมทั้งหลาย หรือคุณงามความดีทั้งปวง ที่เป็นเครื่องค้ำจุนและนำชีวิตของพวกเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุข นี่เรียกว่าธรรมานัง ธรรมะในข้อพุทธภาษิตนี้มีขอบเขตกว้างขวาง ตั้งแต่ธรรมะเบื้องต้นก็คือทาน ที่พวกเราทำบำเพ็ญกัน ศีลที่พวกเราบำเพ็ญกัน และไปจนถึงธรรมะชั้นสูงก็คือสมถะวิปัสสนามรรคผลนิพพาน ส่วนคำว่าปริปันโถ โลโภธัมมานังปริปันโถ ปริปันโถแปลว่าอันตราย แปลว่าเครื่องกีดขวางหรืออุปสรรค เปรียบเสมือนโจรผู้ร้ายที่คอยดักปล้นอยู่กลางทาง ให้เราไม่ได้เดินทางไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นพุทธภาษิตที่ว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ จึงมีความหมายว่าความโลภเป็นอุปสรรคอันตรายร้ายแรงที่คอยขัดขวางการเจริญขึ้นแห่งคุณงามความดีทั้งปวง ความโลภเป็นอันตรายต่อทาน ผู้ที่ถูกความโลภครอบงำย่อมตระหนี่ถี่เหนียว ไม่อาจสละทรัพย์เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ จิตใจจะมุ่งแต่จะกอบโกยและสะสม ไม่รู้จักการให้ซึ่งเป็นพื้นฐานของคุณงามความดี การต่อมาความโลภเป็นอันตรายต่อศีล เพราะความอยากได้ในทรัพย์สินหรือตำแหน่งหน้าที่ของผู้อื่น อาจทำให้คนล่วงละเมิดศีลข้อที่สองคืออทินนาทาน ด้วยการลักขโมย ด้วยการฉ้อโกง ด้วยการคดโกง และอาจล่วงละเมิดศีลข้อที่สี่ก็คือมุสาวาทา ด้วยการพูดเท็จเพื่อผลประโยชน์ของตน ต่อมาความโลภเป็นอันตรายต่อสมาธิ จิตใจของผู้ที่เต็มไปด้วยความโลภย่อมฟุ้งซ่านไม่สงบกระสับกระส่ายอยู่เสมอ คิดแต่แผนการที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ จึงไม่สามารถทำจิตใจให้แน่วแน่ เป็นสมาธิอันเป็นบาทฐานของปัญญาได้ ประการต่อมาความโลภเป็น อันตรายต่อปัญญา ความโลภจะบดบังปัญญาทำให้มองไม่เห็นความจริงตามสภาวะธรรม มองไม่เห็นโทษของกิเลส ไม่เห็นคุณของการปล่อยวาง ทำให้หลงมัวเมาอยู่ในวัฏสงสารไม่สิ้นสุด ความโลภจึงเปรียบเสมือนไฟที่เผาลนจิตใจให้รุ่มร้อน เป็นเหมือนหล่มลึกที่เมื่อตกลงไปยากที่จะปีนป่ายขึ้นมาได้ นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี พุทธศาสนสุภาษิตนี้เปรียบเทียบตัณหาหรือความโลภไว้กับแม่น้ำได้อย่างลึกซึ้งยิ่งนัก ด้วยเหตุผลสามประการ แม่น้ำไม่อาจเต็มได้ฉันใด ตัณหาก็ไม่อาจเต็มได้ฉันนั้น มหาสมุทรและแม่น้ำทั้งหลาย แม้จะมีสายน้ำมาจากทุกสารทิศไหลลงสู่ตลอดเวลา ก็ไม่เคยปรากฏว่าเต็มจนล้นขึ้นมา และปฏิเสธว่าพอแล้วฉันใด ความอยากของมนุษย์ก็ฉันนั้น ไม่เคยมีจุดสิ้นสุดยิ่งได้ยิ่งอยากได้มากขึ้น ไม่มีคำว่าพอ แม่น้ำมีความลึกและกว้างฉันใด ตัณหาก็มีความลึกและกว้างฉันนั้น แม่น้ำบางสายนั้นลึกและกว้างใหญ่ จนยากจะหยั่งถึงและยากที่จะข้ามไปได้ฉันใด ตัณหาก็ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของปุถุชนยากที่จะกำจัดและเปรียบเครื่องผูกสัตว์โลกไว้ในวัฏสงสารอันกว้างใหญ่ไพศาลฉันนั้น แม่น้ำพัดพาสรรพสิ่งไปฉันใด ตัณหาก็พัดพาสรรพสัตว์ไปฉันนั้น กระแสของแม่น้ำที่เชี่ยวกรากย่อมพัดพาสิ่งต่างๆให้ลอยไปตามกระแสฉันใด กระแสแห่งตัณหาก็พัดพาสรรพสัตว์ให้ล่องลอยไปในวัฏสงสาร ประสบกับความทุกข์ระทมต่างๆนานาฉันนั้น เมื่อพิจารณาแล้วจึงเห็นได้ว่าเหตุที่ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งหลาย ก็เพราะความโลภนั้นมีลักษณะเหมือนแม่น้ำใหญ่ที่ไม่มีวันเต็ม เป็นลมลึกที่ดูดกลืนคุณงามความดี และเป็นกระแสเชี่ยวที่พัดพาสรรพสัตว์ให้หลงทางไปจากฝั่งคือพระนิพพาน ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติเป็นพญาหงส์มีขนเป็นทองคำอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่งพญาหงส์ทองคำได้บินไปเห็นครอบครัวพราหมณ์ยากจนครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีลูกสาวสามคนจึงเกิดความสงสารปรารถนาจะช่วยให้พ้นจากความลำบาก พญาหงส์จึงบินไปที่บ้านของพราหมณ์ สลัดขนทองคำให้เส้นหนึ่ง แล้วกล่าวว่าท่านจงนำขนทองคำนี้ไปขายเพื่อเลี้ยงชีพเถิด เราจะมาหาท่านเป็นประจำเพื่อมอบขนทองคำให้ทีละเส้น นับแต่นั้นมาครอบครัวของพราหมณ์ก็มีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น สุขสบายไม่ต้องลำบากอีกต่อไปเพราะได้อาศัยขนทองคำจากพญาหงส์โพธิสัตว์อยู่มาวันหนึ่งนางพรามณีผู้เป็นภรรยาได้เกิดความโลภขึ้นในใจจึงปรึกษากับสามีว่าพี่ท่านสัตว์เดรัจฉานนั้นมีจิตใจไม่แน่นอนวันดีคืนดีพญาหงส์อาจจะไม่กลับมาอีกก็เป็นได้เราจะกลับไปยากจนเหมือนเดิมทางที่ดีพรุ่งนี้เมื่อพญาหงส์มาเราจับตัวไว้ถอนขนทองคำทั้งหมดเสียในคราวเดียวก็จะได้เป็นเศรษฐีมหาศาลพราหมณ์ผู้เป็นสามีในตอนแรกก็ไม่เห็นด้วยแต่ถูกภรรยารบเร้าทุกวันในที่สุดก็ใจอ่อนคอยตามแผนการของภรรยาวันรุ่งขึ้นเมื่อพญาหงส์ทองคำบินมาถึงบ้านด้วยความเมตตาพราหมณ์ก็กระโดดจับเข้าไปจับตัวพญาหงส์ไว้แล้วจัดการถอนขนจนหมดทั้งตัวแต่ด้วยอานุภาพแห่งพระโพธิสัตว์ขนทองคำที่ถูกถอนออกมาโดยที่พระองค์ไม่ได้ยินยอมนั้นกลับกลายเป็นขนธรรมดาสีขาวไปจนหมดสิ้นไม่เหลือความเป็นทองคำเลยแม้แต่น้อยครอบครัวพราหมณ์ไม่เพียงแต่ไม่ได้เป็นเศรษฐีที่หวังแต่ยังสูญเสียโอกาสที่จะได้รับขนทองคำอีกต่อไปพญาหงส์เมื่อขนขึ้นใหม่ก็บินหนีไปไม่กลับมาอีกเลยครอบครัวพราหมณ์จึงกลับไปยากจนดังเดิมนิทานเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าลาภผลที่ครอบครัวพราหมณ์ได้เปรียบเสมือนธรรมะหรือสิ่งดีงามที่บังเกิดขึ้นแต่เพราะโลโภคือความโลภของนางพรามณีที่ต้องการจะได้ทั้งหมดในคราวเดียวจึงกลายเป็นปริปันโถคืออันตรายที่เข้ามาทำลายลาภผลและความดีงามนั้นจนหมดสิ้นสรุปความว่าความโลภหรือตัณหาเป็นกิเลสอันร้ายกาจที่คอยขัดขวางหนทางสู่ความดีและความเจริญทั้งปวงเพราะเป็นความอยากที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุดเหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันเต็มมันคอยฉุดรั้งให้มนุษย์ทำความชั่วทำลายศีลธรรมและทำให้จิตใจวุ่นวายห่างไกลจากความสงบสุขผู้ที่หวังความเจริญในธรรมจึงพึงเป็นผู้มีสติรู้เท่าทันความโลภพยายามระงับยับยั้งด้วยการเจริญสันโดษความยินดีในสิ่งที่ตนมีและเจริญทานคือการให้เพื่อชำระล้างมลทินคือความตระหนี่และความเห็นแก่ตัวออกจากจิตใจจนสามารถก้าวข้ามแม่น้ำคือตัณหาไปสู่ฝั่งแห่งความเกษมสำราญได้